สี่บ่แม่จังสี่บ่
จะว่าบักอัน เออแต่ว่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอามันก็บ่มี
ปัจจุบันเฮาสิมาเป็นสร้างจำเป็นนะคะ
เป็นไงมันขึ้นมันก็
แม่กับลูกพี่น้องเบิ่งผู้ใดเป็นแม่ผู้ใดเป็นลูก
มันก็บ่เข้านะ
บางคนถามเขามาค่ะพี่น้องว่า ว่าเก๋นี่ มีพี่น้องจักคนนะคะ เก๋มีพี่น้องสามคนค่ะพี่น้องเป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ เก๋เป็นคนที่สองนะคะ
ยังบ่แค่ตา
นี่ค่ะพี่น้องสามเยน้องนะคะ อันนี้ก็สิเป็นพี่สาวใหญ่ อันนี้ก็สิมาเป็นเก๋นะคะ อันนี้ก็สิเป็นน้องสาวคนคนเล็กค่ะ
บ่ตาทางใด
อันนี้สิเป็นหน้า
ว้ายมันเออท่านละ
อันนี้ก็เป็นหลาน
เอานี่แม่ซุกเขาจำๆเลยมันจะไปของมันเองนะ
อันนี้ก็สมัยเป็นสาวแว้งค่ะ
ยับมาอีกแม่เป็นหยัง
เป็นสาวแว้ง
เอาสายไฟมันจะเป็นถึงว่าที่ได้ได้ล่ะ
มันสิมีรูปถ่าย อ่าไปฝากสำนักงานนั่นสำนักงานนี่นะคะ
สายไฟกัน
มันคือยังดัง
จักหัวหามันล่ะ
เดี๋ยว พี่ไอ้เจ้ามั่นใจวะ
ฮะ จักนี่เป็นคนดีคนบ้าหัวบันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องเรื่องมันนอน
ว่ามีมี
แม่ก็ดังสิ
แต่ว่ามันก็ดังจัง มันก็บ่ค่อยดัง
อันเดียวเอาทรงนี้ละพี่ไอ้
จะไหนเลย
เอามันก็บ่ไป เอาแม่มันก็ดัง
มันแหน่นสิฮะมันดอก
มันคือเป็นจั่งซั้นมันกดบ่ถูกล็อกจั่งซี้
ดูกันนะ
ได้บ่เนาะ
มันว่าขึ้นแหน่นเนี่ย
เอาเฮ็ดหยังนี่
ได้บ่ เขียวมันคมบ่ล่ะแม่ อันนี้อันใหม่หรือว่าอันหนูซื้อมาให้นี่
เออนั่นล่ะจังว่าอยากให้พี่ใหญ่ก็ไปให้พ่อเฒ่าเป่าลองเบิ่ง
เบื่อสุด
พญเบ้าว่านะ
เออนั่นล่ะ
เอาแม่ลอง
ไทยทางนี้ไทยนี่ไทยนี่มันนี่
เออ
อืม
ไม่ให้สิ
อันดิ
เออเดี๋ยวมันคือว่าดังปะเนี่ย
ตัดเอาเองซะ ตัดเอาเองเลยพี่ไอ้
ได้บ่เบิ่งก็บ่ยัง
ได้
มันก็
เสียบ่
ได้
บ่ออก
อืม
อันดิ อย่าติ่งดูไหล
เอามันก็ดังกึดกึดจังซั่น
อืม
มันถือตัวนี้มันบ่รถ
ต้องเอาหวีต้องเอาหวีมา
คือตัวใด
มันถือตัวนี้มันบ่
ห้องก่อน
แม่นอยู่บ่ นั่นนะ
อืมขาดซะแล้ว
ไม่ได้ถือเลย
มัน
หัว
เคยเป็น
หูเจ้าน่ะสิขาด
เนาะมันก็บ่เคยเป็นว่ะ
เอา ค่อยๆทางเขียนไม่สิ
ตั้งขึ้นบ่
เออเออเออ
มันก็บ่ตัดมันก็บ่ตัดแม่
เอาสายไฟกับขาลงที่ให้พวก
นั่นแม่มันก็บ่ตัด
เจ้าลองตัดเอาเองดูพี่ไอ้เอา
นั่นแม่
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
บ่แม่น
อันแม่มันบ่ตัดแม่
เอาออกเอาอันนี้ออกแล้วไทยแต่นั่นก็ได้อยู่ ออกกันนะปิดก่อน
ปิดกันนะปิดเครื่องก่อน
ปิดก่อนเออ
เฮ็ดเป็นบ่เดี๋ยวนี้แต่ละคนเหนียว
เอาตัวนั้นออกเออ
เอา
หยอดน้ำมันนั่นไป
นี่เอาตัวนี้ออกเอาก็ไทยตั้งแต่ตัวนั้นก่อนนั่น
หยอดน้ำมันจักรไป
มันก็กระจำแล้วเนาะ
จำไว้สร้างหัว
กระจำก็แปะบวช
เอากระบวดโลดมันโปงข้าวเดียวสาดูดูเอา
ได้แล้วเอา เอาอันนั้นมาหยอดบ่นะ
อันยัง พูดน้ำมันจักมา
โอ้จ้ะ แต่ว่านี่ก็ซื้อนั่นซื้อว่ามันบ่กัด
อ่ามันห่างแล้ว
ว่าได้ตำหนิด้วยบุญเนี่ย
เอาซ้ำนั่นล่ะ
เอาอันนี้มาแม่อันน้ามาหยอดแม่
น้ำมันจักมาพวก
น้ำมันจักรอยู่ไส
นั่นดีนั่นไปจอย สร้างจำเป็น
นั่นแหละเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนลองมึงดูมันสิสั่นซ้ำใด
โอ้ยมันก็สั่นเลยล่ะเนาะ
เรียกบวช
มันก็แปะบวชตรงนั้นนั่นนี่บวชสวงอยู่
ยายจอย แจ้งมือได้แล้ว
หืม
ขึ้น
มันขึ้นนี่เด้ถือเสียแสแล้วบ่ได้กิน
ร่างระบนานน่ะ
ล่าง
ตัดวะ
อืม อืม
พระจันทร์เสี้ยวนี่ไหมผม
ขึ้นเรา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 
เอาลองมั่งดูเป็น
นี่บอกกันนึงมันบอกยาก
เออเดี๋ยวมันยังบ่ดังแล้ว
เอาอันขึ้นทั้งข้างไปสุดๆเลยสิเลย
อ้าวคือบ่ตัดเอาล่ะ
เอา
เดี๋ยวมันเศร้าดังเลย
โอ้ที่แม่นมันนั่น มันเฝือกผู้ใดเนาะ
คุณพยาบาลมาแม่ตีมาตัดผม
เขาบ่ได้เฮ็ดลงซั่นนี่เพิ่นก็ถากขึ้นจังซี่แหม
ขาดแค่นั้นสิบ่
เออที่แม่กระถากจากใต้ขึ้นไปเลยจังซี่แหม
โอ้ยอืม
เอาก็จังซั่นตัวเนาะ
เอาแต่จะคมใช้แห้งไร
เอาเอาแต่ละหน่อย
ถ้าอันผมอันกระซิบออกก่อนเนี่ย เออ
ๆเจ้าพี่ไอ้เราทั้งเห็ดเราทั้งหัว
ครั้งแรกในชีวิต
น้ำลายเงี้ยที่หัวนั่นคือเดี๋ยวบ่
น้ำลายเหงียก็เหี่ยว ทั้งทั้งเหี่ยวทั้งหัวทั้งน้ำลายเอาเจ้าคิดเบิ่ง
ตอนนี้สิเฮ็ดจังไดมันสิ
แม่ได้เบิ่งนิทานกรอบหนูเด้อแม่ผู้
คือเบิ่งแล้ว
บ่อันผู้บ่าวมาเล่นแม่หนูเหี่ยววันนี้เราเลยแง่แง่สาดแม่แต่เบิ่งได้ว่าเดี๋ยวลงอยู่เดี๋ยวสิแชร์มา
เดี๋ยว
ตั้งแต่อัน แต่ว่าอันมันคือ ตอนมึงอันอันลงคลิปนั่นที่นี่มันคือยังบ่เป็นหยังบัดเช้าหน่อยเพชรแรกมันก็ติ้ง
พี่พี่ทั้งพี่ก็ขึ้นมาเลย
เอาแม่บ่ได้กดติดตามไง
เอาสอยอีกแล้วพูด
กดติดแล้ว มึงไปเบิ่งมึงไปเซ็กให้มึงดูว่ามันกดติดตาม
เอามันคือบ่มาบัดนี้
เดี๋ยว
ไฟดับบ่
เอา
ปักดูปักดู
เออส่วนน้ำปลา
โอ้
พวกคุณก็เลยสิได้พูดเดียวกลับบ้าน
จังว่าอยากให้พ่อให้น้องหญิงเอาไปให้เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเป็นตัง
เฮ็ดจังไดนี่ใส่ไปใส่
เนี่ย
บ้านมันบ้านมันจังไดมันเข้าบ่นี่
พอลองถากไปจวดจวดจังซี่ไหม เออ ว้าผมขาวไหม
เอาไว้จังซี่เลยล่ะ
ว่าพี่บ้าเอาตัว เบิ่งดูเบิ่งดูเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเครื่องนึงสิล่ะ ข้างนั้นเอาไว้จงเหย้า
เฮ็ดไปเฮ็ดไปให้โทรศัพท์เขานี่ให้ไป
ว่ายึดสุยสิหูแล้วมัน
เฝ้าเฮ็ด
โอ้มันก็ได้จัง
เจ็บนะ
ที่บ้านเหี่ยวจะว่าได้เฮ็ดอีกได้บ่เนี่ย
ซี่เออ พาไปจังซี่
เก๋มันก็บ่ลูกเหี่ยวนี่เก๋มันก็บ่ลูกนี่
ว่าเป็นเจ็บตรงนี้
เฮ็ดยัง มันเฮ็ดบ่เป็น
แต่กี้ก็ว่าเพิ่นล่ะรูปนั่น เจ้าภาพเห็นรูปนั่น
เอานี่ไหมนี่
อ่ะแต่ยายเรายังว่า
ย่างเห็นมันพ่อไปเห็น
นั่นเนาะ เห็นยายเห็นหลานไปละยายผู้ใด อีเก๋นี่บ่ยบ่แม่นลูกข่อยดอกนี่ เป็นยังว่าเนาะ
แล้วจำหนูบ่ได้ติ
ว่าตอนเพิ่นตั้งไว้อันเอกพจน์ไหม
อืม
ตัดก็ได้แล้วมันสั่นแล้ว
เออถ้าจะกินกี่ก็
เปิดกุ
ที่น่าเจ็บใจได้สิครับ
ถ่ายไว้แล้วก็ไปอัดไว้
อันนี้อายุจักปีตอนนี้ ตอนนี้อายุ สิบ
มึงออกมึงมึงออกโรงเรียน
สิบหก
มึงออกโรงเรียนเท่าไหร่
เดี๋ยวดูเนี่ย
ออกโรงเรียนสิบห้าปีเห็นบ่ อยู่ปหก ปหกปหกสิบห้าบ่
อันนี้ตอน เบิ่งดูเขียวพี่น้อง บางคนเขาจะสิจำเขียวเนาะ
อืม
มันมันเนี่ย ต้องเพิ่มมาอยู่โทรศัพท์นะ
เออนั่นล่ะก็เพิ่มเข้าไปกดนั่นน่ะ
อันนี้รูปนี่ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
กด กดดอกจัน
สิบหก สิบเจ็ดนี่ล่ะพี่น้อง
ห้าสี่ห้าแล้วสิขึ้นหมายเลข
สิบหก สิบเจ็ดปี รูปนี่
รถไป
อันนี้ซิมทูมันบ่ขึ้นเด้ล่ะ
ขึ้นมันขึ้นบอกอยู่ว่าหมายเลขนะมันขึ้นอยู่บอกอยู่
บ่ขึ้นสิเปลี่ยนแล้ว
เกี่ยวหูไหม
อันเที่ยงนี่ดิ
เกี่ยวหูไหม
เที่ยงอันนี้ว่าจะไหนที่พ่อนี่ดิ
ซ้ายไหม
มันมีหมายเลขบ่มันมี
นี่ใส่ซิมแล้ว
ที่ไม่ไป
ใส่แล้ว
หมายเลขหยังล่ะบัดนี้
เนี่ยตัวจำมึงได้เบิ่งเลย
อ๋อถามตามตามอยู่
เอาตามไส้ซุมือแหม ตามไส้ของอีพ่อว่าแม่นบ่
อิหยัง คนละอันเด้
นะ
มันสีกันนะบ่
หน้าหนูก็บ่เปลี่ยนเด้เนาะแม่เนาะ
มันสีกันนะแม่สีกันบ่ตาผมแล้วน่ะสีกันบ่
ถอดเลยล่ะมึงเห็นเห็นมันเถอะ
สั่นแท้บาดนี้
ก็ได้
นี่ นี่สามคนพี่น้อง
เออพี่พี่ตัวนี้
สามคนพี่น้องนะคะ อันนี้พี่สาว
ตัวตัวนี้ตั้งกัน
เบิ่งเก๋โลด แต่อยากหัวเนาะแต่กี้เนาะ
ถอดเลย
เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ดูบัดนี้
หัวก็เป็นสีกา
เด้เป็น เป็นรูปร่างแล้ว
หัวกับหยองหยองเนาะ
ถอดออกเลย
เอ้า คือบ่จงจอมไว้หม้องนี้
นี่จะนายเลย
จงไอ้หม้องกลางๆไว้แหมพี่อ้าย
ว่ามันก็มันได้บ้าง
อันนี้สิเฮ็ดหยังบัดนี้ เล็มบ่
ริมหลังเริ่มประมาณ มันห่างแล้ว ตัดผมตามที่เดียว
แล้วเดี๋ยวมันบ้าน
นั่นล่ะ
เอาทรงนี้ล่ะ เอามีดโกนมาโกนเอา
นี่แค่นี้ใส่นี่
เออบ่ต้องใส่ในห้อง
รถขึ้นแล้วนะไฟขึ้นแล้ว
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุขสุขคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้อง สวัสดีค่
เอามาโทษใส่นี่
ต้มต้ม หมาห้องโจ๊กเจ๊กโจ๊กเจ๊กโจ๊กเจ๊กคนชิ่งหัวลุกคนหัวหัวล้านตั้งเธอเลย
ย่านผีติวันนี้ร้อนเจ้าของ
มันบ่แมนหมาจอก
อยู่โคกสุกเลิก
เอื้อ
เอาคือสิมีหมา
เป็นชิบเป็นเศร้าคุณน่ะหน้าหนาวมันมาเด้ จังหน่อยเด้ออียักษ์ซี่หาเนี่ยที่บัด อิหยังวะเนี่ยโอ้ย
ผ่านยาหมอก็ไผกับสัญญาว่า เดี๋ยวนี้ยาว่าย่านกล้องเด้อแต่กิ่งยาย่านกล้องเด้อ มึงดูลูกกับเมียยาบอกไปน้ำตาก็ไหลออกแล้วตาเราเห็นนุงแล้วพะนะ
มาเท
พี่น้องเบิ่งของฝาก เห็ดละโงกกับเห็ดไข่พี่น้อง
พอได้สิกับหัวแตก
เต็มกระปุกเลยพะนะ ก็ต้องเอาใส่เต็มก็ได้เอาตั้งแต่ทั้งทึ่ง
โอ้ยโซ่
มันสิปิดว่าได้พ่อ
มันคิดอะไรพอ
ไม่ใส่หน้าต่างเออ
มันหัวห้อยลงเลาะลิ้น
แต่ทุกมื้อแต่ว่าทุกมื้อมันก็เย็นอยู่แต่ว่ามัน
มันสิบ่ได้ อ่าว่าละเอาพ่อ
เออมันเย็นอยู่ พอแล้วพอแล้วประเทศที่นั่นไป
ของฝากค่ะพี่น้อง
มันจะระเบิด ของฝาก
ให้เล่นเกมก็ว่าเล่นเนาะ ความยายอยากได้เงินความตาว่าอยากได้เนาะอยาก
เล่นเอาซะแน่ได้
ว่าได้แล้ว
บ่เล่นดิ
อืม
ยัง
เครื่องนี้ใส่คุ้มเด้อ
อืม
เออ
โอ้ยย่านแต่บ่มีให้ใส่หั่นละวะ
โทรศัพท์มาฝาก อืม
กำลังสิเล่นเป็นกูกูแตกอีก
<laughs> พอแล้วพ่อ
ใบนี่คือหยังใบของเฮา เอาบ่ออกดอกใบนี่
อืม ไปจมขึ้นรถตาม บ้านติดถนนค่ะพี่น้อง ไปหาเงินสักก่อนมาเฮ็ดมินิมาร์ท นะคะ อันนี้คือสมาชิก ให้พ่อเลี้ยง เนี่ยมันมันคือว่ามันออกลูกแล้ว
ค่อยค่อยเห็นว่า
กุญแจรถเดี๋ยวตาม
ให้รถ
เบิ่งมันไม่ขี่ศาสตร์มันแต่ล่าง
เสียบอยู่ข้อ
โอ้ย บ่ตีมันวะ
มันบ่เห็นแต่ว่าเขาเห็นมันเล่นอยู่ศาสตร์อยู่ เออ
ไปเด้อบัดนี้
ไปสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไป
สวัสดีค่ะ พ่อ
คุณรักษาเทวดาคุ้มครอง
ไป รับแล่นเร็วให้ไผแซงได้
<laughs> นี่
เอา
การรุดติ
ขาดบ่
บ๊ายบายไหมบ๊ายบายไหมบ๊ายบายยาย